ครับอยู่กับการเองเหมือนแล้วนะครับ วันนี้เรามาส่งงานเจ้าเอเวอเรสต์นะครับปี สองพันยี่สิบห้า เลยตัวใหม่ป้ายแดงนะครับผมคันนี้ก็มาเพิ่มเติมนะครับท่อ HKS ตรงรุ่นเลยนะครับผมมาดูงานติดตั้งเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะติดตั้งนะครับคู่กับตัวสเกิร์ตหลังนะครับเป็นวิกเตอร์เลยนะครับมาติดตั้งควบคู่กันไปนะครับ เพิ่มความหล่อขึ้นมาอีกนะครับ นี่เลยครับด้านหลังนะเราดูบั้นท้ายเต็มๆแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับผม อ่าแล้วตัวท่อนะครับก็จะอยู่ใต้สเกิร์ตแบบนี้เป็นท่อออกข้างนะครับนี่ปลาย Carbon นะครับก็คือตัวนี้จะเปลี่ยนท่อนท่อนข้างหลังนะครับ คือกลางแล้วก็หลังแบบนี้นะครับ ผมมาดูตัวหม้อพักเลยนะครับ นี่หม้อพักด้านหลังแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับด้านล่างนี่เลยนะครับ ตัวหม้อพัก HKS นะครับ อ่าแบบนี้เลยนะครับ ก็คือทดแทนของเดิมได้นะครับ ตัวนี้ก็มีรูเซ็นเซอร์มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถอดของเดิมออกแล้วก็ใส่ของใหม่ได้เลยนะครับอ่ะมาดูมาฟังเสียงกันนะครับ ผมนี่เลย นะครับ อ่าขอเบอร์รถนะครับ อ่า อ่าอีกรอบนะครับ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้เสียงดังนะครับ ผมแล้วก็เสียงหายจากเดิมนิดเดียวเนาะแล้วก็ได้พวกแรงม้านะครับ แรงบิดขึ้นมานะครับผมแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ผมไปเดี๋ยวส่งงานด้านหน้ากันนะครับ ส่วนงานตัวอื่นนะครับ ก็จะมีงานแปลงโฉมนะครับ facelift รอบคันงานสเกิร์ตนะครับงานจอ Android เครื่องเสียง hi-res นะครับการชนเหล็ก roll bar นะครับผมแล้วก็ประดับยนต์อีกมากมายนะมาปรึกษาเราได้อยู่หลังธกสนางแลนะครับ ถ้าไม่สะดวกติดต่อทางไลน์เฟซบุ๊ก TikTok เลยนะครับสวัสดีครับ